สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำวันเกิดของคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่า เดี๋ยวเราขอเลือกไพ่กันก่อนนะคะ ไพ่นี่อธิษฐานแล้วนะ แล้วก็ขอครูบาอาจารย์ แล้วก็ ก็เป็นตัวแทนนะคะ เลือกให้ละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อาจารย์ก็จะบอก เท่าที่เห็น เท่าที่บางอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกผ่านไปก็แล้วกันนะคะ อ่า คนที่เกิดวันศุกร์เศียรของคุณจะเป็นมหากาลีสามหน้านะคะ แล้วก็เป็นเศียรของหนุมาน แล้วก็จะเป็นเศียรของพระแม่สุรสวดีนะคะ อืม คนที่เกิดวันศุกร์นะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ บางทีอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงานมากเลย แล้วก็มีความวุ่นวายกับแบบ คนรอบตัวจะทำให้คุณแบบ วุ่นวายนะคะนะ แล้วก็จะได้รับงานชนิดที่แบบว่าเหมือนเหมือนต้องการเอาเร็วอะงานเร่งๆงานรีบๆอย่างเงี้ยนะคะเอ่อแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนกัน จะต้อง เจอลูกค้าเร่งงานเจออะไรอย่างเงี้ยทำนองแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้เราเกิดความตึงตึงเครียดนะ แล้วก็เอ่อ คุณต้องใช้ปัญญามาแก้ปัญหาในจุดจุดนี้เยอะมากเลยมันอาจจะทำให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้าอ่ะมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาแต่ว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ นะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง นะแต่งานเนี่ยมันจะต้องเจองานแบบเร่งรีบมาเร็วเคมเร็วมาอะไรสามวันห้าวันเจ็ดวันเอาละสิบวันเอาแล้วอย่างเงี้ย อ่าแต่ว่า เอ่อคุณแก้ปัญหาได้ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีงานก็ประสบความสำเร็จออกมาแบบเยี่ยมดีเยี่ยมนะคะเอาเป็นว่า ดวงของคุณนะเดือนเมษาเนี่ยจะถูกโฉลกกับเด็ก หรือผู้ร่วมงานที่อายุน้อยกว่าแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานนั้นไปแบบรวดเร็วมากเลยแล้วก็ดีด้วยนะคะนะแต่ว่าช่วงจังหวะเวลาเดือนเมษาเนี่ยก็ให้ระวังคนที่อายุมากหรือว่าเจ้านายคนที่เขามีอำนาจวาสนามากกว่าเราหรือว่าเป็นแบบเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยที่เราแบบต้องไปอยู่แบบ under เขาอะนะคะก็ให้ระวัง บุคคลพวกนี้เพราะว่า เอ่อเราอาจจะมีประเด็นกับเขาถ้าเราทำ เอ่อไม่ไม่ได้ถึงขีดจำกัดที่เขาวางไว้ นะคะเราก็ใช้ปัญญาแล้วกันเพราะว่าคุณได้เศียรพระแม่สุรสวดี เอ่อใช้ปัญญาใช้ศิลปะในการพูดในการเจรจาต่อรอง เราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะ ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ดูจากไพ่แล้วผ่านพ้นไปได้ดีแล้วเรื่องเงินเงินทองทองก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆทีนี้คนที่เกิดวันศุกร์คนไหนที่เอ่อยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวเนาะในไพ่อันนี้ก็โดดเด่นในเรื่องความรักเหมือนกันก็ให้ระวัง ให้ระวังเรื่องเอ่อชิงสุกก่อนหามหรือว่า เอ่อมีมีมีลูกอะนะมีบุตรแบบท้องไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้นะคะเอ่อมันอาจจะเกมก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ให้ระวังตัวแล้วกันนะคะถ้ายังไม่มั่นใจหรืออะไรก็พยายามแบบแบบคุมนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ ให้ให้เกิดเรื่องแบบว่าผิดพลาดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะคุณก็ปล่อยให้มีน้องได้เลยนะคะเพราะว่าไพ่นี้บ่งบอกว่าคนที่มีครอบครัวและมีความรักในพื้นฐานที่ดีอ่ะเทวดาจะมาเกิด นะคะแล้วก็อาจจะ ซนนิดนึงดื้อนิดนึง แต่ว่าให้คุณนะคะถ้าตอนที่เรามีเขาเราท้องอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะได้เงินได้ทองอ่ะมือขึ้นนะคะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะช่องจักษุทิพย์เล่าเรื่องผีนะคะซึ่งจะ on air เทปแรกนะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็ในรายการเนี่ยก็อาจจะมีแขกรับเชิญทางบ้านนะคะมาคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะว่าประสบการณ์หลอนๆของ แขกรับเชิญมีอะไรบ้างและอาจารย์ก็อาจจะให้เกร็ดความรู้ในเทปนั้นๆนะคะใน topic ที่เราคุยกันด้วยนะคะแล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะถ้าใครอยากจะมาออกรายการหรือว่าเอ่ออยากจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะจะโทรเข้ามาที่เบอร์กลางหรือจะโทรไลน์หาน้องแอดมินก็ได้นะเพื่อนัดหมายถ้าคนไม่อยากออกกล้องอายเขินก็โทรมาเล่าหรืออาจจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้นะคะอาจจะเป็นรูปแบบรายการประมาณนี้นะคะก็ ใครอยากแชร์ก็ติดต่อน้องแอดมินมาละกันนะคะแล้วอาจารย์ก็ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ